สวัสดีครับรายการเซียนมวยตัวปลอมกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไป,ปแปลกฎกติกาก,การต่อสู้ของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับสาเหตุที่มาทำก็เพราะว่า,าคู่ของน้องโอและเคียมรันนะครับผมคิดว่าคอมเมนต์หลายท่านน่าจะดูมวยมานานนะครับแล้วก็บอกว่าอย่างพระจันทร์ฉายบอกว่าอาวุธมวยไทยของน้องโอ เข้าเป้ามากกว่าเคียมรันดังนั้นความคิดของเขาน้องโอชนะนะครับบางคนก็บอกว่าเคียมรันชนะถูกแล้วนะครับหรืออย่างส่วนตัวขอ,ของผมเองเลยนะครับเพราะผมทําวิเคราะห์คู่ซุปเปอร์บอลไปนะครับผมคิดว่ามาลัดเกกาเลียนชนะซ bon ูเปอร์บอลสามต่อสองยกนะครับก็จะมีคอมเมนต์บอกว่าผมเอามวยไทยมาปนกับคิกบ็อกซิ่งนะครับคิกบ็อกซิ่งนับแต่อาวุธ เข้าเป้าเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยผมมีความรู้แค่ว่าตอนแรกๆที่เคยเปิดดูว่าคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยต่างกันยังไง<ๆ>ก็ไปอ่านพวกฝรั่งเขียนเขาก็เขียนประมาณว่ามวยไทยให้คะแนนน้ําหนักการไปทางเตะมากกว่าหมัดนะครับถ้าเตะเข้ามีนัยยะสำคัญมากกว่าหมัดเข้าแต่คิกบ็อกซิ่งให้ความสําคัญไม่ว่าเตะหมัดหรือเข้า เท่าเท่ากันอันนี้ความรู้แรกของผมมีแค่นี้นะครับแล้วผมก็ดูมวยแบบภาพรวมนะครับแล้วพอคอมเมนต์บอกกันว่าคิกบ็อกซิง่งนับเฉพาะอาวุธที่เข้าเป้าผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอถ้าอย่างนี้คิกบ็อกซิ่งแปลว่าคุณแย็บผมสามทีอย่างเงี้ยปึ๊บแต่ผมคุณแย็บผมสามหมัดแต่ผมต่อยคุณเลยหมัดขวาตรงหนึ่งทีปึ้งเฮ้ยอย่างนี้ผมแพ้นะแสดงว่าคิกบ็อกซิ่งนี่เป็น คนที่แบบสไตล์มวยตะกัตแตนมวยเร็วนี่คือได้เปรียบดีอะไรอย่างนี้หนักไม่ได้เปรียบอย่างนั้นเหรอนะครับผมก็นั่งคิดเอ้าแล้วเราจะไปหาใครมาถามได้ว่าตกลงคิกบ็อกซิ่งมันอยากจะถามว่าคนที่มีอยากจะถามคนที่มีประสบการณ์ว่าถ้าแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคุณต่อยผมสามมัดอย่างเงี้ยแล้วผมต่อยหมัดขวาตรงคุณแยบสามมัดแล้วผมขวาตรงทีเดียวอะคุณจะให้คะแนนใครอันนี้อุปมาอุปไมยนะครับแต่ก็มี น้องที่คอมเมนต์มาในช่องนะครับชี้ทางสว่างให้ไป Copy Paste กฎกติกาของวันชิบะชิบม,มาว่ากฎกติกาของคิกบ b อ x ซิ g และมวยไทยของวันชิบะชิบม,มันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งบอกว่าการที่จะมาคุยกันว่าคนนี้ชนะคนนั้นชนะในสายตาเนี่ยใช้ตราช่างอันเดียวกันหรือเปล่านะครับโอ้โหสว่างเลยนะครับปิ้งเลยขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะแต่ถ้าเขาดูก็รู้ว่าคงรู้ว่าใครนะครับผมอ่ะเริ่มเลยนะครับผมก็ไปนั่งแปลแล้วก็เปิดเว็บไซต์วันท็นชิปแล้วเขาก็มีบอกหมดครับว่ากฎกติกาของเขาเป็นยังไงแต่ก็เป็นกฎกติกาภาพใหญ่นะครับไม่ได้บอกรายละเอียดมากแต่ว่าข้อมูลมีแค่นี้เราก็คุยกันแค่นี้ครับไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวลึกเกินนะครับผมเริ่มแรกเลยเราต้องมาดู มันจะมีคําสําคัญอยู่ในกติกานี้แล้วเราจะต้องตีความทางด้านหลังนะครับอันแรกคือกติกาของ MMA วันเช i o n นชิ p ใช้คําว่า global ของเขาเองนะครับซึ่งวันเช i o มนชิปเป็นคนจัดการแข่งขันเขาก็มีกฎกติกาการแข่งขันของเขานะครับมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่าทั้งโลกนี้ใช้กฎกติกาแบบนี้นะครับแต่เขาเรียกว่า global mixed martial art ruleset ผมเริ่มเลยนะครับสไลด์แรกมาเนี่ย กติกาการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานวันแชมเปี้ยนชิพใช้กติกาการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ผสมผสานแบบสากลซึ่งรวมข้อดีของทั้งโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเข้าด้วยกันนักกีฬาจะใส่นวมขนาด4ออนในการแข่งขันถัดไปนะครับระยะเวลาในการแข่งขันการแข่งขันแต่ละครั้งจะแข่งขันกัน3ยกยกละ5นาที โดยมีการพักระหว่างยกยกละหนาทีถ้าเป็นการแข่งขันแบบชิงแชมป์จะแข่งกัน5ยกยกละ5นาทีโดยมีการพักระหว่างยกยกละ1นาทีอันนี้ไม่มีอะไร s i มเปิล i ิมเปต่อมา ways to w i n นะครับวิธีการที่ทำให้ชนะการแข่งขันสามารถได้รับชัยชนะด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ 1. น knock out นะครับถัดมาเป็น เทคนิคอลน็อกเอาท์นะครับเสมือนถูกน็อกเอาท์มีการยุติการแข่งขันจากกรรมการแพทย์หรือทีมงานของนักกีฬานะครับต่อมาซับมิชชั่นคือโดนจับให้ยอมแพ้ต่อมาเสมือนโดนจับให้ยอมแพ้เทคนิคอลซับมิชชั่นนะครับมีการหยุดการแข่งขันจากกรรมการแพทย์หรือทีมงานของนักกีฬานะครับต่อมาการตัดสินจากกรรมการผู้ให้คะแนน Judge Decision ต่อมาอันนี้ไม่เคยเจอเทคนิคอล c i s i ินเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมก็เลยแปลว่าการตัดสินในเชิงเสมือนการตัดสินนะครับต่อมานักกีฬาขอยุติการแข่งขันต่อมาคือนักกีฬาทําผิดกติกาไม่มีคุณสมบัติในการแข่งขันอันนี้คือของ mma นะครับต่อมาเลยหน้านี้เป็นการถ้าเป็นชนะคะแนนเป็นยังไงถ้าเป็นการตัดสินให้คะแนนเป็นยังไงการตัดสินจากผลการให้คะแนนนะครับในกรณีที่การแข่งขัน แข่งขันกันครบตามระยะเวลาที่กำหนดการแข่งขันจะถูกตัดสินจากกรรมการผู้ให้คะแนนกรรมการผู้ให้คะแนน3ท่านจะให้คะแนนจากภาพรวมของการแข่งขันไม่ได้ให้คะแนนแบบยกต่อยกกรรมการผู้ให้คะแนนจะใช้หลักเกณฑ์ในการตัดสินตามลำดับความสำคัญจากลำดับบนลงไปลำดับล่างเพื่อตัดสินหาผู้ชนะในการแข่งขันขอให้ทุกท่านจำบรรทัดนี้ไว้นะครับเราจะใช้ต่อตอนท้าย กรรมการผู้ให้คะแนนจะใช้หลักเกณฑ์การตัดสินตามลำดับความสำคัญจากลำดับบนไปลำดับล่าง descending order นะครับเพื่อตัดสินหาผู้ชนะในการแข่งขันอ่ะแล้วเรามาดูว่าหลักเกณฑ์ในการตัดสินเป็นยังไงของ MMA นะครับ One judging criteria หลักเกณฑ์การตัดสินของวั e หนึ่งเลยเกือบโดน knock out เกือบโดนจับให้ยอมแพ้ ต่อมา damage ความเสียหายบาดเจ็บนะครับวงเล็บว่าบาดเจ็บภายในบาดเจ็บสะสมบาดเจ็บภายนอก superficial ที่แปลว่ามองเห็นได้ตอนแรกผมจะแปลว่าบาดเจ็บแบบมองไม่เห็นกับบาดเจ็บแบบมองเห็นแต่แบบเอ๊ะเอาคำใหญ่กว่าให้มันคลุมหน่อยบาดเจ็บภายในและบาดเจ็บภายนอกต่อมานะครับ striking combination และ c a s c h and ring generalship ภาพรวมของการโจมตีและยุทธวิธีบนเวทีวงเล็บการควบคุมบังคับและตำแหน่งที่เหนือกว่าเวลานอนสู้ต่อมาเอิร์นเทคดาวคือกดคู่ต่อสู้ลงพื้นได้สำเร็จหรือป้องกันการโดนกดลงพื้นได้สำเร็จนะครับและสุดท้ายความดุดันนะครับจากสไลด์ที่แล้วคือเขาให้ความให้เกณฑ์การตัดสิน ลำดับความสำคัญจากบนลงมาล่างแสดงว่าบรรทัดบนสุดเนี่ยคือมีนัยสําคัญสุดมากกว่าบรรทัดล่างๆนะครับถ้าเกือบโดนน็อกเอาท์เขาจะเทความคิดในการให้คะแนนไปทางนี้นะครับลองมาเป็นความเสียหายบาดเจ็บที่เกิดขึ้นลองมาเป็นภาพรวมของการโจมตีและยุทธวิธีบนเวทีว่าแบบคอนโทรลได้ไหมควบคุมคู่ต่อสู้ได้ไหมอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าหรือเปล่า อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าหรือเปล่าต่อมาคือกดคู่ต่อสู้ลงพื้นได้ไหมล้วป้องกันการโดนกดได้ไหมต่อมาคือความดุดันนะครับผมอันนี้จบไปกติกาของ mma ถัดมานะครับเอาแล้วนะครับกติกามวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพเราจะดูควบคู่กันไประหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งนะครับไปมวยไทยแล้วกลับมาคิกบ็อกซิ่งทีนหน้า เขาเขียนเลย Global มวยไ t h Ruleset กิกา,การแข่งขันมวยไทยของวันแชมเปนชิพนะครับวันแชมเปนชิพใช้กติกา,การแข่งขันมวยไทยแบบสากลนักกีฬาจะใส่นวมขนาดซีออนที่ใช้ในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานในการแข่งขันนี้มวยไทยนะครับถัดมาดูของิก c ็ b o x i n g บ้างิก c k b o x i n g เขียนว่าวันแชมเปนชิพใช้กติกา,การแข่งขันคิ i c k b o ซิ่งแบบสากล นักกีฬาที่แข่งขันในรุ่นน้ำหนัก65กิโลกรัมหรือน้อยกว่าจะใส่นวมมวยสากลขนาด8ออนนักกีฬาที่แข่งขันในรุ่นน้ำหนัก70กิโลกรัมหรือมากกว่าจะใส่นวมมวยสากลขนาด10ออนถัดมานะครับของมวยไทยระยะเวลาในการแข่งขันการแข่งขันแต่ละครั้งจะแข่งขันกัน3มยกยกละ3นาทีโดยมีการพักระหว่างยกยกละ1นาทีถ้าเป็นการแข่งขันแบบ ชิงแชมป์จะแข่งกันแข่งขันกัน5ยกยกละ3นาทีโดยมีการพักระหว่างยกยกละ1นาทีแล้วมาดูของิล c k b o x i n g นะครับเหมือนเดะ copy and paste ทุกคำพูดนะครับถัดไปเลยวิธีการที่ทำให้ชนะการแข่งขันของมวยไทยนะครับสามารถได้รับชัยชนะด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ข้อแรกน n o c k out ด้วยวิธีการต่อยเตะ เข่าศอกหรือทุ่มอย่างถูกกติกาข้อต่อมาเสมือนถูกน็อกเอาท์มีการยุติการแข่งขันจากกรรมการแพทย์หรือทีมงานของนักกีฬานะครับต่อมาเสมือนถูกน็อกเอาท์เนื่องจากโดนกรรมการนับ3ครั้งใน1ยกหรือโดนนับ4ครั้งตลอดการแข่งขันต่อมานักกีฬาขอยุติการแข่งขันต่อมา การตัดสินจากกรรมการผู้ให้คำแนนต่อมาการตัดสินในเชิงเสมือนการตัดสินต่อมาทําผิดกติกาไม่มีคุณสมบัติในการแข่งขันอันนี้ฝั่งมวยไทยนะครับสไลด์ต่อไปเป็นฝั่งคิกบ็อกซิ่งนะครับต่างกันแค่บรรทัดนี้น็อกเอาท์ด้วยวิธีการต่อยเตะหรือเข่านะครับไม่มีศอกหรือการจับทุ่มที่เหลือเหมือนกันเดะนะครับ ต่อมาฝั่งมวยไทยนะครับผลการตัดสินการตัดสินจากผลการให้คะแนนในกรณีที่การแข่งขันแข่งขันครบตามระยะเวลาที่กําหนดการแข่งขันจะถูกตัดสินจากกรรมการผู้ให้คะแนนกรรมการผู้ให้คะแนน3ท่านจะให้คะแนนยกต่อยกโดยใช้ระบบบ,บังคับให้คะแนนเต็ม10และใช้ชนะจะถูกตัดสินจากเสียงข้างมากของกรรมการผู้ให้คะแนน ถ้าผลรวมของคะแนนออกมาเท่าเสมอกันกรรมการผู้ให้คะแนนจะตัดสินหาผู้ชนะจากหลักเกณฑ์การตัดสินนะครับอันนี้มวยไทยนะไปดูของคิกบ็อกซิ่งเปะเหมือนกันทุกคำพูดทุกตัวหนังสือนะครับตัดสินแบบยกต่อยกและใช้บังคับให้คะแนนเต็มสิบด้วย MMA ตัดสินแบบภาพรวม มีหลักเกณฑ์บอกว่าให้ความสำคัญจากบนบรรทัดบนลงไปบรรทัดล่างแต่คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไม่ได้มีคำว่า descending order of importance ไม่มีคำว่าให้ความสำคัญลำดับความสำคัญจากบนลงล่างแต่บอกว่ามีหลักเกณฑ์การตัดสินตามนี้ดูเลยนะครับระหว่างคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยคือเหมือนกันเดะทั้งคู่นะครับ มวยไทยใช้อะไรในการเป็นเกณฑ์การตัดสิน 1. โดนนับ 2. ความเสียหายบาดเจ็บบาดเจ็บภายในบาดเจ็บสะสมบาดเจ็บภายนอกต่อมาปริมาณการโจมตีที่ชัดเจนนะครับ number of clean s t r i k e โจมตีเข้าเป้านะอันนี้ต่อมา aggression ความดุดันและยุทธวิธีบนเวทีวงเล็บตำแหน่งการต่อสู้ที่เหนือกว่า ก็น่าจะแปลว่าแบบมวยเดินหรือเปล่าเดินแล้วแบบทั้งตลอดการแข่งขันเนี่ยคือแบบไล่คู่ต่อสู้ไปอยู่ในมุมไล่คู่ต่อสู้ไปอยู่ในเชือกได้สําเร็จมาดูฝั่งคิกบ็อกซิ่งนะครับเหมือนกันทุกตัวอักษรนะครับแสดงว่าอะไรเรามาถึงตอนนี้แล้วมันแปลว่าอะไรครับแสดงว่ากติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งของวันช้ยนชิพตามตัวหนังสือนั้น ตัดสินเหมือนกันต่างกันแค่นวมมวยไทยใช้นวม4่ออนคิกบ็อกซิ่ง65กิโลกร,รัมลงมาใช้นวม8ออน70ดกิโลกร,รัมขึ้นไปใช้นวม10ออนแล้วก็คิกบ็อกซิ่งไม่มีเขา่าแสดงว่าถ้าเราตีความตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับวันชิมันชิปตัดสินมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งเหมือนกัน นะครับแต่ทีนี้ถึงเวลาตีความแล้วต้องสวมบทบาทนิติก่น,นะครับจากอันแรกที่ผมบอกว่าให้จำคำนี้ไว้นะครับให้ของ MMA ให้ลำดับความสำคัญจากบนลงล่างของ MMA ของวันชิมิชิปเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกือบโดนน็อกเอาท์เกือบโดนน็อกเอาท์สำคัญสุดลองมาเจ็บตัวเสียหายบาดเจ็บ แล้วก็ลองมาภาพรวมของการโจมตีและยุทธวิธีบนเวทีแล้วก็ลงมามีเทคดาวแล้วก็ลองมาเป็นความดุดันแต่มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งไม่ได้บอกว่ามีความสำคัญจากบนลงล่างเพราะฉะนั้นถ้าเราตีความกันเราเป็นกรรมการเราสามารถให้ปริมาณการโจมตีที่ชัดเจนเหนือกว่าการโดนนับได้หรือเปล่านะครับถ้าเราเอาคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยไปเทียบกับตามตัวหนังสือกับ MMA เอ้า ก็แสดงว่าตีความอย่างนั้นได้คนที่เป็นมวยเดินเดินมากกว่ายุทธวิธีในการต่อสู้เหนือกว่ามันสามารถมาอยู่เหนือปริมาณการโจมตีที่ชัดเจนได้ไหมถ้าไปเทียบกับ MMA ไม่มีคำว่า descending order of importance ลำดับความสำคัญจากบนลงล่างอ่ะก็ได้นะครับแต่ก็ต้องสวมบทการตีความหน่อยนะครับพี่ชาตรี จะพูดเสมอในสัมภาษณ์ว่า m a r ชี a ยวอารที่แท้จริงการไปขึ้นการต่อสู้ที่แท้จริงถ้ามีโจรมาขโมยบ้านถ้ามีจะมีคนมาทำร้ายคนที่คุณรักนะครับวิธีที่คุณจะต้องจัดการเขาคือคุณจะต้องน็อกเอาท์เขาถ้าคุณยืนสู้คุณต้องน็อกเอาท์คุณไม่มีหรอกว่าคุณจะมาวิ่งหนีวนบนเวทีไม่ใช่เหตุการณ์ของมาเชียวอารถ้าเกิดแล้ว ยืนสู้คุณต้องน็อกเขานอนสู้คุณต้องล็อกเขาให้สลบนะครับเขาคือเจ้าของโปรโมชั่นนี้แล้วเขาบอกว่าหัวใจของมาเชียรอาร์ตคืออย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมขอตีความว่าอะไรที่มันใกล้กับการฟินิชอะไรที่มันใกล้กับการปิดเกมที่สุดคือสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งก็ตามลำดับที่เขาเลี่ยงมาเลยครับโดนนับ สำคัญกว่าความเสียหายบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้ต้องตีตีความอีกแล้วว่าเสียหายบาดเจ็บคืออะไรคําว่า superficial คือเห็นได้จากภายนอก internal คือภายในแล้ว accumulate บาดเจ็บสะสมดูยังไงมันเหนือกว่า clean strike ยังไงนะครับแสดงว่าถ้าผมตีความอย่างนี้ผมก็จะบอกว่าถ้าคุณแยบเข้าหน้าผม3ทีอย่างเงี้ย แต่ผมต่อยขวาตรงคุณทีเดียวอะ่ะหน้าคุณสบัดอะ่ะผมก็ต้องให้ขวาตรงผมจะไม่ให้นัมเบอร์จะไม่ให้ปริมาณการโจมตีที่ชัดเจนถูกไหมฮะไม่ให้ปริมาณให้กับความแรงความหนักหน่วงนะครับแล้วสุดท้ายก็คืออะไรการเป็นมวยเดินจะเขาจะให้ความสำคัญมากกว่าการเป็นมวยถอยนะครับเพราะฉันมานี้ปุ๊บ จบอย่างนี้เรามาตีความกับคู่น้องโอและเขียมรันผมคิดว่าน้องโอได้ยกสองหนึ่งยกเขียมรันได้ยกหนึ่งไปจากคำนี้เลย damage เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขียมรันจบยกสวยกว่าต่อยน้องโอ๋้กนเตีย้ย superficial เห็นได้จากภายนอกหรือว่าเป็นเห็นจากภายในไหมไม่ได้มีแผล แต่รู้ว่าเขาเจ็บก็ต้องให้เนียน็อกดาวน์มาเกือบเกือบถ้าก้นแต่พื้นโดนนับมันก็ยิ่งชัดเจนเคียมลันยกหนึ่งยกสามเคียมลันก็ชัดเจนกว่าไหมครับต่อยเข้าหน้าเยอะกว่าแต่ก็มีความถอยอันเนี้ยเนี่ยอะเอาเป็นว่าจบแค่นี้ดีกว่าแล้วแต่ไปตีความกันนะครับแต่คิดว่าเราได้คำตอบแล้วว่า กติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยของวันช้ยนชิพเหมือนกันนะครับจะมาบอกว่าคิกบ็อกซิ่งนับอาวุธเข้าเป้าตอนนี้ความคำพูดนี้ไม่แวลิดนะครับใช้ไม่ได้กับกติกาการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งของวันช้ยนชิพและก็มวยไทยแล้ววันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ